94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
5 โมงเย็นกับอีก 44 นาทีนะคะมีคุณผู้ฟังสงสัยว่าพี่ครับคลื่นเรามีวันเกิดคลื่นไหมเรื่องเล่ามันยาวค่ะเวลาไม่พอเอาเรื่องที่ตอนนี้เอาสั้นๆเอาใจความตอนนี้ก่อนคืออันดับที่1น้ำมันพรุ่งนี้ขึ้นนะจ๊ะ เบนซินปรับขึ้น 0.50 สตางค์ต่อลิตร E85 0.30 สตางค์ต่อลิตรนะจ๊ะเพราะฉะนั้นดีเซลก็คงเดิมต่อไปนี่คือเรื่องที่ตัวเลขที่ต้องรู้ก่อนนะคะรวมไปถึงถ้าใครจะไปแถวราชประสงค์ค่ะวันนี้บรรยากาศที่แยกราชประสงค์ก็หลังจากอ่านคำ วินิจฉัยปม 8 ปีนะคะก็จะมีการรวมตัวของคณะหลอมรวมประชาชนเขานัดกันไว้กี่โมงเขาก็มาแล้วก็มีรถเครื่องเสียงจอดเพราะฉะนั้นเส้นทางของการจราจรก็ดูไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์สิ้นเดือนก็ขอให้ฝนไม่ตกนะคะดูแลตัวเองมากๆสำหรับเสาร์อาทิตย์พักผ่อนให้เต็มที่แล้ววันจันทร์เรากลับมาเจอกัน เราใช้คำว่าเจอกันวันจันทร์หรือเจอกันเดือนหน้าก็ได้เข้าสู่ quarter 4ของปีสวัสดีค่ะ